ทำธุรกิจแล้วเหนื่อยมาก หนักมาก บางเดือนขาดทุนแต่ไม่สามารถที่จะดึงตัวเองออกมาได้ เพราะว่าลงทุนไปแล้ว แล้วที่สำคัญเนี่ยฉันสร้างมากับมือนะ ถ้าฉันต้องปิดตัวเนี่ยฉันจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน ครูเองก็เคยทำแล้วก็เคยติดเรื่องแบบนี้เหมือนกัน แต่จริงๆแล้วมันสามารถที่จะทำให้เราเนี่ยทำธุรกิจไปด้วยนะคะ แล้วก็ได้ออกมาใช้ชีวิตได้มีความสุขได้มีเวลาให้ครอบครัว อยากกินอยากเที่ยวอยากไปใช้ชีวิตแบบไหน เราสามารถทำได้ โดยการที่วางระบบธุรกิจให้มันเป็นอัตโนมัติบริหารคนให้เขาทำงานแทนเราให้มันเป็นระบบโดยที่เจ้าของไม่จำเป็นที่จะต้องไปหัวฟูนั่งเฝ้าธุรกิจใครอยากได้สิ่งนี้นะคะ นั่นก็คือธุรกิจโตเอาโตเอา แต่ตัวเราไม่ต้องปวดหัวนะคะก็คือครูจะสอนในวันที่ 13 มกราคมชื่อคอร์ส 17 วิชาสร้างธุรกิจผลิตเงิน ซึ่งเป็นคอร์สสัมมนาสดเจอตัวสอนที่โรงแรมของครูเอง จังหวัดสระบุรีครูทำยังไงทำไมเจ้าของแทบไม่ต้องทำงานเลย ธุรกิจมันยังคง run ต่อเติบโตทำเงินห้องเต็มเกือบทุกวันวันนี้ครูยังให้ราคาพิเศษอยู่ที่ 12,900 บาท แล้วก็ใครที่เห็นคลิปนี้ ครูให้ราคา Early Bird อยู่ที่ 5,900 บาท ราคาจะถูกปรับขึ้นเรื่อยๆแน่นอนนะคะ ใครที่ทำธุรกิจแล้วปวดหัวทำธุรกิจแล้วเหนื่อยแล้วหนักมาก อยากจะมีเวลาให้ครอบครัว อยากจะใช้ชีวิตก็ไม่เคยได้ใช้มันเลยนะคะ คอร์สนี้เหมาะกับคุณมาก เพราะฉะนั้นวันที่ 13 มกราคมถ้ามาไม่ได้จริงๆ ครูยังมีคอร์สออนไลน์ให้คุณเรียนผ่านออนไลน์ไปด้วยกันในวันที่ 13 นะคะ จากราคา 8,900 บาท เฉพาะคนที่เห็นคลิปนี้ให้ราคา 3,900 บาทอยู่นะคะ ก็เดี๋ยวมาเจอกันค่ะ